สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ เดี๋ยวพามาชมต้นไม้นะครับ เป็นไม้ด่างนะครับสวยๆเลยนะครับ ที่ร้าน เอ่อ FN Garden นะครับ ร้านพี่ฮอนกันนะครับ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม้ด่างไม้แลนะครับ มีมาไม่กี่ต้นแต่ว่ามีแต่เด็ดๆนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมราคากันเลยนะครับ พี่ฮอนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ ขอเบอร์โทรติดต่อหน่อยครับ
อ่าศูนย์เก้าศูนย์เก้าแปดสองเจ็ดสองศูนย์เจ็ดครับ
ครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับเบอร์นี้
ได้ครับเวลาได้
add ไลน์ได้ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาทครับ
ครับเริ่มต้นที่แปดสิบบาทนะครับถ้าใครสนใจก็
ครับ
add ไลน์นะครับ มาหาพี่ฮอนได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ
ครับ
อ่ามาชมกันเลย เริ่มจากต้นเล็กๆนะครับ อันนี้อันนี้มีลูกค้าเอายังครับพี่ หรือว่าอะไรได้อยู่
เขายังไม่ตกลง <laughs> ก็ไม่เป็นไร
อ๋อ <laughs> ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
ก็
ประกายดาว
ไอเท่าไหร่เนาะไอคู่แบบเนี้ยห้าสิบบาท
อ๋อ ตอนนี้ห้าสิบบาท
ใช่ แต่อันนี้ต้นนี้ติดกายด้วย
เดี๋ยวนะ <laughs> ห้าสิบบาทกายด้วย
เออ
<laughs> ราคาดีมากนะครับ ห้าสิบบาทนะครับ
ต้นนี้เอาสักสามสิบแล้วกันนะ
อ่าสามสิบบาทครับผม
ใช่ ครับ
แล้วก็จินนี่ครับ
ทีนี้ด่างด่างลูกใบ
ครับ
มีใบนี้ก็ด่างแต่ว่ามันด่างน้อย จะเอาสองร้อยแล้วกันนะ
สองร้อยบาทครับ
ครับ
ลายดีนะครับ สวยมาก เดี๋ยวอีกนิดนึงเขาก็ฉีกแล้ว
ใช่
ต้นเล็กครับ
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งใบใหม่ด่างอยู่แล้วดูหลอด
หนึ่ง นี่นะครับ ใบไม้ด่างนะครับ
ใช่
ราคาดีมากครับ อ่า ต่อไปเป็นอันนี้
เป็นแบ็คคาร์ดินันฮะ
ครับแบ็คคาร์ดินันด่างนะครับ
ใช่
ตัวนี้ยังหายากอยู่นะ ยังไม่มีจำนวน
ใช่แบ็ค
ในท้องตลาดนะครับ
คาร์ดินันเบอร์สองเขาเรียกกัน
ครับ
เบอร์หนึ่งลายมันจะชัดกว่านี้ เบอร์หนึ่งยังแพงนะเบอร์สองก็ยังถือว่าจับต้องได้
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาเจ็ดร้อยเลยนะ
เจ็ดร้อยบาทนะครับ
ครับ
สวยนะครับ
ใช่ไม่
แล้วก็ ตัวนี้ครับ
มันเป็นซินตัวหนึ่งอะจำชื่อไม่ได้ยี่สิบบาท
อันนี้ยี่สิบบาทนะครับ
ใช่
แต่ตัวนี้สวยมากครับ
อันนี้เจซาติน
เจซาตินนะครับ
ครับ
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทนะครับ สวยมากๆเลย แล้วก็เสือพานนะครับ
ครับเสือพาน เสือพานตัวน่าจะเป็นตัวอินโดสองร้อย
เสือพานอินโดสองร้อยบาทนะครับ
รู้สึกมันจะเป็นสองยอด
เอาเกาะเกาะ
ใช่
สองยอดเนาะสองยอดนะครับ ตัดชำได้นะครับ แล้วก็ขันหมากราชาก้านแดงตัวนี้ในกลุ่มขายแพงมากนะครับ ตั้งต้นละห้าร้อยนะครับ แต่พี่ฮอนขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
ต้นละสองร้อย
สองร้อยบาท
ใช่ก้านแดงฮะ
ราคาดีนะครับ ราคาดีนะครับบอกเลย
ใช่ก้านแดงหายากกว่า
ใช่ครับ เขาขายกันห้าร้อยต้นแค่นี้เลยนะครับ ตัวนี้ราคาเดียวกันไหมครับ
ใช่เอาเท่ากัน
ราคาเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีตำหนินิดนึงนะครับ
ดังดีดัง
แล้วก็ วานิลาด่างครับ
ก็เอาสองร้อยนะ
สองร้อยบาทนะครับ
ใช่อันนี้ลาดัง
ไซส์ใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
ออเลียวางข้อร้อยเดียวเหมือนเดิม
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่
ใบสวยมากครับด่างทุกใบ
อันนี้มันเป็นใบวางก็จะมีตำหนิมีอะไรอันนี้ก็วางข้อเหมือนกัน
อันนี้ก็สวยนะครับ
แต่ใบวางทิ้งไปแล้วนี่ใบใหม่ก็ด่างเขาเรียกว่าอะไรด่างสเตีย
โอ้ถือว่าราคาดีมาก หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาที่ เอ่อ
ไอ
ฟิโลมะละกอใช่ไหมครับ
ใช่มะละกอมิ้นท์เอาต้นละร้อย
ด่างมิ้นท์แบบนี้นะครับ
ใช่สีมันจะดูสว่าง
ครับ
กว่า
หนึ่งร้อยบาท
ต้นเขียวอันนี้ก็เหมือนกันนะ
อันนี้ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับหนึ่งร้อยบาทเท่ากันประมาณนี้
สตรอเบอรี่เชคเท่าไหร่ครับ
ต้นนี้เอาร้อยห้าสิบแล้วกันนะ
หนึ่งร้อยห้าสิบ อู้ราคาดีมากนะครับ
ใช่แต่มันมีตำหนินิดๆหน่อย
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับ ให้ดูทุกใบเลยนะครับ มีทั้งหมดหกใบนะ ใช่ไหมครับห้าใบ
ๆใช่
ห้าใบ
ห้าใบ
ครับ ห้าใบนะครับ ห้าใบแล้วก็หลอดใหม่แทงขึ้นมาแล้วนะครับ ตัดจะยกยอดได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ
ใบบุญ
ใบบุญนะครับ
เอาไปลุ้นต่อมันด่างใบเดียวอยู่
ใบบุญ ใบบุญสวยๆเลยนะฮะ
เป็นวางข้อแล้วแต่ว่าใบวางข้อมันทิ้งไปแล้วอ่าใช่มองฝั่งนั้นจะเห็น
สวยนะครับ นี่หลอดใหม่มาแล้วนะครับ หลอดใหม่มาแล้ว
ใช่เอาไปลุ้นดูว่าจะด่างไหม
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
เอาร้อยเดียวกัน
หนึ่งร้อยบาทนะครับ อู้ราคาเบามาก
ใช่ใครยังไม่มีต้องเก็บ
โอ้ตัวนี้ไม่ยังไม่มีใครเอามาขายนะครับ บอกเลย เห็นแต่ร้านวิหอนนะครับ
ใช่
แล้วก็ตัวนี้
สำลิด
สำริดนะครับ ตัวนี้ไม่ด่างนะครับ เท่าไหร่ครับ
เอาร้อยหนึ่งครับ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่หนึ่งร้อยบาท
แล้วก็มาที่เศรษฐีวินสันสิงห์บุรีใช่ไหมครับ
ใช่มีสันสิงห์บุรี
โอ้ด่างสวยนะครับ นะครับ ใบข้างล่างเขาจะขาวนะครับ ใบใบแก่เขาจะขาว แล้วก็ใบอ่อนเขาจะยังไม่กัดสีนะครับอันนี้สิงห์บุรีแท้นะครับ
ใช่ยังไม่กัดสี ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาเก้าร้อย
เก้าร้อยบาท
ครับ
โอ้ถือว่าราคาดีนะครับเพราะว่าต้นใหญ่เลยนะครับ
ต้นใหญ่อยู่
นี่นะครับ
ใช่
ต้นใหญ่มาก
เก้าร้อยบาท
แล้วก็มาที่เศรษฐีเงินหนาสวยมากๆนะครับ ฟอร์มดีมากๆ ไซส์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ไซส์ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาต้นเล็กเอาสองห้าสองร้อยห้าสิบ
สองร้อย อยห้าสิบ
ต้นใหญ่สามร้อย
บาทไม่ ไม่เล็กนะครับ ใหญ่มาก ตัวนี้เท่าไหร่นะครับ
สามร้อย
สามร้อยบาท ไซส์ใหญ่มากนะครับ
ใช่อืม
เทียบพี่ฮอนให้ดูเลย เนี่ยครับ ใหญ่นะครับ สามร้อยบาท
ครับ
โอ้ถือว่าราคาดีมากๆเลยนะครับ
แต่งบ้านนี่สวย
สวยมากครับ สามร้อยบาทนะครับ ราคาดีมากๆเลย
ตัวนี้เป็นซุปเปอร์บัม
ซูเปอร์บาร์ใบเรียบใช่ไหมครับตัวนี้ นี่นะครับ หลังใบเรียบแล้วก็หน้าใบเรียบตัวนี้นะครับ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับ
ครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาเก้าร้อย
เก้าร้อยบาทนะครับ
ใช่
เก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ ว้าวมาก ผมชอบมากเลย มาแล้วจับประมาณสามรอบได้ <laughs> โอ้สวยมากๆนะครับ เขาชื่ออะไรนะครับ
โกดิอี้ด่างอะ
อาโก อาโกดิ
ฟิโลเดนดอนโกดิอี้
อาโกดิอีนะครับ
ใช่
ด่างนะครับ สวยมากครับ
เหมือนจะด่างทุกใบเนี่ย
นี่นะครับด่าง แต่ว่าด่างหนึ่ง
ใบนี้มันด่างหลังใบ
อ๋อ ตัวนี้ด่างหลังใบนะครับ
ใบนี้ด่างนิดนึงสรุปก็คือด่างทุกใบแหละ
ครับ
ใช่แต่ฝั่งนี้จะด่างน้อย
ด่างจัดก็จะ ครับ ฝั่งนี้จะด่างเยอะนะครับฝั่งนี้จะด่างน้อยนะครับ
ใช่
หลอดใหม่มา แล้วนะครับนี่นะครับ
ครับ
ฟอร์มประมาณนี้ ตัวนี้เปิดที่ราคาเท่าไหร่ครับ
สี่พันห้าครับ
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ สี่พันห้าร้อย บาท ยังไม่มีจำนวนบอกเลยว่าราคาดีมาก
ใช่ เขาเรียกว่าอะไรเต็มเต็มฟอร์มแล้วเนาะแบบเนี้ย
ครับ นี้ใบเต็มฟอร์มแล้ว
ใบมันเต็มฟอร์ม
ตัวนี้ไม่เลื้อยเนาะพี่
ไม่ไม่
ไม่เลื้อยนะครับ เป็นไม้ที่ไม่เลื้อยนะครับ
ใช่ฟอร์มมันค่อนข้างชิดแล้วมันเลยไม่ค่อยเลื้อย
ครับ สวยมากครับ
ใช่
สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
ครับ
มาต่อกันที่ ต้นนี้เลยนะครับก้านส้ม
เป็นก้านส้มต้นเดิม
รอเจ้าของอยู่นะครับต้นนี้
ใช่
โอ้ใหญ่มาก
ก็เหมือนเดิมไม่ด่างทุกใบ
ใหญ่แล้วก็แถมราคาดีด้วยนะครับ
ใช่ทักมาขอดูรูปเพิ่มก็ได้
ครับ
ก็ราคาเดิมเจ็ดพัน
เจ็ดพัน บาทนะครับ พี่หันหันด่างมาให้ดูหน่อยครับ
ใช่
ฝั่งนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ อลังการงานสร้างมาก ใหญ่มากๆเลยนะครับ
เออนี่นับนัดรับจะดีที่สุด
ครับ เพราะว่าน่าจะส่งไม่ได้นะครับ เพราะว่ากระถางใหญ่มาก
ใช่ถ้าอยู่ไม่ไกลเดี๋ยวผมก็ไปส่งให้ได้
อ่า ถ้าอยู่ละแวกใกล้ๆเคียงกันพี่ฮอนไปส่งให้ได้นะครับ
ครับ สระบุรีอยุธยาผมก็ส่งได้อยู่
ครับ
อ๋อแล้วก็มีต้นนี้แม็กซิมัม
ต้นสุดท้ายนะครับ สุดท้ายรอบที่สองนะครับ <laughs> อันนี้สวยมากนะครับ
แม็กซิมัมร้อยหนึ่ง
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ใช่
ตัวนี้ยิ่งใหญ่ยิ่งสวยเนาะพี่
ยิ่งใหญ่ยิ่งโต
ครับ
ใบยิ่งใหญ่
เป็นไม้ตระกูลฟิโลนะครับ
ใช่ครับเป็นฟิโล
ถ้าใครชอบไม้ฟอร์มจัดจัดบ้านจัดสวนสวยๆก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ
ใช่
สวยมากๆเลย
ครับ
หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ
ใช่ครับหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ครับ มีประมาณนี้
ชื่ออะไรนะครับ ขออีกรอบนึง
อ่าฟิโลเดนดอนแม็กซิมัม
แม็กซิมัม
ใช่
ครับ แม็กซิมัมนะครับ ว่าอาจจะไม่ได้ยินก็เลยต้องพูดย้ำนิดนึงนะครับพอดีไม่ได้ใส่ไมค์ครับถ้าใครสนใจไม้ที่ร้านพี่ฮอนนะครับ ก็สามารถติดต่อหรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะมีมาประมาณนี้หรือว่าใครหาไม้ชนิดอื่นๆก็ อ่าโทรสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ฮอนมากๆครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ